ครั้งหนึ่ง แต่วันนี้ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะบอกกับทุกท่านว่าหนึ่งในนักศึกษาที่ทำกิจกรรมในวันนั้นได้อยู่กับพวกเรา และสานฝันต่อไป ฝันที่เราไม่ต้องการให้เกิดการรัฐประหารขึ้นอีก ฝันว่าจะไม่มีเผด็จการ ฝันถึงอนาคตที่ดีกว่า ขอเสียงปรบมือต้อนรับรังสิมันต์ โรมค่ะ
สวัสดี พี่น้องประชาชน ที่เคารพผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยของประเทศนี้ตัวจริงครับ สวัสดีครับ ความจริงแล้วผมมาที่ลานแห่งนี้เนี่ย มันรู้สึกเหมือนกับ มันหายใจไม่ค่อยออกนะ ที่หายใจไม่ออกนี่ไม่ใช่เพราะเป็นโควิดหรือว่ามีมาร์กนะฮะ แต่เพราะว่ามันมีความอยุติธรรม ที่มันเกิดขึ้นที่นี่ จริงๆถ้าไม่มีคลิปวิดีโอหรือเรื่องราวเมื่อกี้ ตัวผมอาจจะไม่ได้มาเป็นแบบนี้ เพราะว่าวันนั้นผมมีความตั้งใจ ที่ อยากจะ เป็นทนายความ เป็นทวายเป็นทนายความให้กับพี่น้องประชาชน ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่มันก็เป็นสิ่งที่ เราไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้เพราะว่ากำปั้นอยู่ที่เขา ขาอยู่ที่เขาอำนาจอยู่ที่เขา แล้วมันก็ทำให้ผมต้องมาเป็น แบบที่เป็นอยู่ในวันนี้ ก็ไม่รู้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ของคนที่ตัดสินใจวันนั้นหรือเปล่าเพราะเขาได้สร้างรังสิมันต์ โรม ในแบบที่ทุกคนเห็นในวันนี้ ตอนนั้นผมก็ มีความตั้งใจว่า ถ้ามีโอกาสอยากจะพูดต่อหน้าพลเอกประยุทธ์สักครั้งนะ ก็ไม่น่าเชื่อว่ามันมาถึงไปเราก็อาจจะได้เห็นพลเอกประยุทธ์ อยู่ใน ศาล โดยที่มีประชาชนเป็นผู้พิพากษา ผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ เป็นสิ่งที่ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในวันที่เรารู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยแต่มันได้เกิดขึ้นหลายอย่าง ความเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นอยู่รอบตัว ถ้าเรามองย้อนกลับไปเราไม่อยากจะเชื่อเลยว่า มันจะเกิดขึ้นได้แต่มันเกิดขึ้นไปแล้ว โลกเปลี่ยนไปแล้ว พี่น้องประชาชนที่เคารพ ผมต้องบอกกับพี่น้องประชาชนว่า ในสภาวะที่เรามารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคงรู้สึกหดหู่ คงรู้สึกหมดหวังกับประเทศนี้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีคนรุ่นใหม่ออกไปรวมตัวกันในโลกออนไลน์กว่าล้านคนที่อยากจะไปอยู่ประเทศอื่น นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยการด่า นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องอยู่กับการบริหารที่ล้มเหลวในการจัดการโควิดหลายต่อหลายครั้ง เมื่อปีที่แล้ว เมื่อปีที่แล้วนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันถึงปลายปี มีคนที่ติดโควิดนะครับ หกพันแปดร้อยแปดสิบสี่ คน มีผู้เสียชีวิต หกสิบเอ็ด คน เป็นเรื่องน่าเศร้าครับที่เราได้สูญเสียพี่น้องประชาชนที่มีความสามารถที่จะสร้างการผลิตการเปลี่ยนแปลงในประเทศนี้ แต่ความน่าเศร้านั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยเลยถ้าเราเปรียบเทียบกับสามวันที่ผ่านมาที่อัตราการติดเชื้ออัตราการเสียชีวิตสูงมากกว่าทั้งปีรวมกันเสียอีก นี่คือความล้มเหลว ของรัฐบาลนี้ในสถานการณ์วันนี้ ความล้มเหลวต่อไป พี่น้องประชาชนคงจะพอทราบว่ารัฐบาลนี้กำลังจะตัดสินใจครั้งสำคัญ นั่นคือการกู้เงิน เจ็ดแสนล้านบาท แต่พี่น้องทราบไหมครับว่าก่อนหน้านี้ รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหาร เคยตัดสินใจ ในการกู้เงินมาก่อน เป็นจำนวนหนึ่งล้านล้านบาท แต่ปรากฏว่าเงินจำนวนนี้แทนที่จะเอาไปใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจแต่ทราบไหมครับกู้มาแล้วเอาเงินไปกอง กลับมีการเบิกจ่ายเอามาใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปใช้ในการพัฒนาป้องกันสาธารณสุขต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดครั้งที่สามครั้งที่สี่อย่างที่เรากำลังอยู่เนี่ย ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ ท่านก็ต้องการที่จะกู้เงินเพิ่ม ผมก็บอกเลยว่าพวกเราในฐานะของพรรคก้าวไกล เปิดสภานี้เจอดีแน่นอน ฟังถึงตรงนี้พี่น้องประชาชนคงรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ นี่วัคซีนยังมีไม่ครบเลยโควิดทุกสายพันธุ์มาครบแล้ว แล้วเราจะทำยังไง หลายคนรู้สึกหมดหวัง หลายคนตั้งคำถามว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะออกจากสถานการณ์นี้ได้ ส่วนตัวผมผมอยากจะ มาเล่าประสบการณ์ มาเล่าประสบการณ์ที่ผมเคยเจอ มาแลกเปลี่ยนกับพี่น้องประชาชนเผื่อว่า จะทำให้ทุกท่านกลับมามีไฟ มีความรู้สึก มีความหวังที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ในประเทศนี้ พี่น้องประชาชนครับ ย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ในสมัยที่ผมยังเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในตอนนั้นผมอยู่กับกลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตย หรือที่รู้จักกันว่ากลุ่ม แอล แอล ที ดี กลุ่มธรรมศาสตร์ในเวลานั้นเป็นกลุ่มที่รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของชุดนักศึกษา รณรงค์ในเรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพในการแสดงออก ของนักศึกษา และเรียกร้องความยุติธรรมให้กับนักโทษทางการเมือง ทันทีที่เกิดการรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภา พวกเรามีการคุยกันครับ คุยกันไม่กี่คนครับ นักศึกษาไม่กี่คนคุยกันว่าเราจะทำอย่างไร ในฐานะที่เราเรียกร้องในเรื่องประชาธิปไตยมาโดยตลอด เราไม่มีวันยอมรับกับการรัฐประหารเด็ดขาด เช้าวันถัดมาเราตัดสินใจครับ เราตัดสินใจจัดกิจกรรมตามหานกพิราบ เป็นการเดินขบวนจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ไปสู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เราตั้งใจ แสดงให้สังคมนี้เห็นว่าภายใต้ที่มีการควบคุมประเทศนี้ พวกเราไม่เคยยอมแพ้ แต่นั่นแหละครับ ความฝันอันยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปฏิบัติได้จริงในทุกครั้งเสมอไป เรารวมตัวกันได้ห้าสิบคนครับ ระหว่างเดินมีคนมาสมทบเพิ่มเรื่อยๆประมาณสามร้อยคน ไปยุติกันอยู่ตรงบริเวณแยกคอกวัว ด้วยตำรวจอ้างว่าถ้าเดินต่อไป เราอาจจะมีการปะทะกับกลุ่มกปปส ซึ่งในวันนั้นเขาได้รับชัยชนะครั้งสำคัญแต่เป็นความพ่ายแพ้ของพี่น้องประชาชนทุกคน ตำรวจบอกว่าถ้าเกิดเราเดินไปมีการปะทะแน่เอาล่ะเราตัดสินใจว่า งั้นไม่เดินต่อ เรายอมที่จะถอย แต่การถอยครั้งนั้นก็ทำให้เรากลับมานั่งคิดว่า ถ้าขืนทำกันแบบนี้อยู่กันแบบนี้ เราอาจจะไร้พลังไปมากกว่าเดิมหรือพ่ายแพ้มากกว่าเดิม พวกเราจึงตัดสินใจในการทำกิจกรรมต่อไปครับ ทำต่อไปเรื่อยๆจนถึงกระทั่งปีถัดมาที่บริเวณลานแห่งนี้ เหมือนกับที่ทุกคนได้เห็นในคลิปวิดีโอ เราตัดสินใจที่จะทำกิจกรรมที่ง่ายมาก คือการมองไปที่นาฬิกาครับ มองนาฬิกาสิบห้านาทีแล้วคิดใคร่ครวญว่าตลอดหนึ่งปีที่มีการรัฐประหารเนี่ยเราสูญเปล่า ไปมากน้อยเพียงใด น่าเสียดายครับ สิบห้า นาทีไม่เคยมาถึง มันกลายเป็นการจับกุม มันกลายเป็นการกระทืบนักศึกษา เป็นการควบคุมตัวนักศึกษาและพี่น้องประชาชนบางส่วนไปที่สน.ปทุมวัน กลายเป็นความรุนแรงที่ทำให้นักกิจกรรมบางคน ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตปกติ อย่าง ที่ทุกคนพึงมีจนถึงทุกวันนี้ อย่างคุณชนทิชาแจ้งเร็ว ยังต้องพบหมออยู่เป็นระยะ นี่คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับลูกหลานกับอนาคต ของประเทศนี้ พวกเราตระหนักในทันทีว่าถ้างั้นเราต้องทำต่อ เราจะไม่ปล่อย ให้ความรุนแรงกลายเป็นความถูกต้อง เราจะไม่ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ทหารที่กระทำความรุนแรงต่อประชาชน ลอยนวลโดยไม่ต้องรับผิดอะไร นั่นจึงเป็นที่มาของการต่อสู้ต่อไปต่อสู้ต่อไปจนกว่าเราจะมีประชาธิปไตย พี่น้องประชาชนครับ ความเจ็บปวดอย่างหนึ่งตอนที่เราโดนสลายการชุมนุมที่นี่ พวกผมยืนยืนอยู่บริเวณนี้แหละครับ ปะทะกับเจ้าหน้าที่ แต่พี่น้องประชาชนทราบไหมครับ ว่าในเวลาเดียวกันมีพี่น้องอีกจำนวนหนึ่ง เขายืนอยู่บนสกายวอล์ก เขามองลงมาเห็นการ ปะทะกันด้วยความรุนแรงจากเจ้าหน้าที่ นอกจากไม่มีเสียงกลด่าประณามเจ้าหน้าที่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีการตะโกนออกมาว่า ยิงมันให้ตายเลย ไม่ต้องพูดถึงในโลกโซเชียลมีเดีย มีการคอมเมนต์ว่าไอ้พวกนี้คือเด็กโคง คนแบบนี้เหรอ นี่คือนักศึกษาเหรอ บางคนก็พูดถึงว่าทำไมต้องออกมาป่วนบ้านป่วนเมืองแบบนี้ นั่นคือปีห้าแปด ที่ยังอยู่ภายใต้การรัฐประหาร หลังจากนั้นเมื่อมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ พวกผมก็ได้มีการรณรงค์โหวตโน เห็นอนาคตอยู่ลำไรว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ฉบับมีชัย นำมาสู่ความชิบหายแน่ของประเทศนี้ แล้วสุดท้ายชิบหายไหมครับ ไม่เหลือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยพูดเอาไว้ เหมือนไหมครับกับตอนที่เราเคยพูดเอาไว้ เหมือนเป๊ะๆ แต่นั่นแหละครับเราก็ถูกจับถูกดำเนินคดีต่อไป พวกเราก็ยังไม่ยอมแพ้ครับ เมื่อมีข่าวว่าจะมีการจัดการเลือกตั้ง พวกเราก็ออกมารณรงค์ว่า ขอให้รัฐบาลทำตามสัญญาที่ระบุเอาไว้ว่าการเลือกตั้งจะต้องเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกาปีหกสอง แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าปีหกสองเดือนพฤศจิกามีการเลือกตั้งผมคงไม่ได้ลงสมัครเลือกตั้ง พลเอกประยุทธ์เขาคงอยากจะรอผมแหละฮะ เลยได้มาสมัครกับพรรคอนาคตใหม่ เมื่อมาเป็นสส พวกเราก็ไม่อยากทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวัง พยายามผลักดันการแก้กฎหมายหลายฉบับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ซึ่งเราหวังว่าจะเป็นการตั้งต้นในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพ เสนอการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งวันนี้ท่านนายหัวชวนก็ยังไม่ยอมรับสักทีหนึ่ง เสนอกฎหมายอีกหลายฉบับและรวมไปถึงการแก้รัฐธรรมนูญ ก็ไม่สำเร็จ ด้วยการสืบทอดอำนาจด้วยกลไกต่างๆที่รัฐธรรมนูญนี้มีเอาไว้ เราไม่สามารถผลักดันได้ ผม ต้องขอโทษ ต่อพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่ไม่สามารถ ทำในสิ่งที่เราได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนจนสำเร็จ แต่ขอให้พี่น้องประชาชน ได้รู้ว่าผมและพรรคก้าวไกล เราพยายามทำอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุด พี่น้องประชาชนครับ ในวันที่เราพยายามผลักดันสิ่งต่างๆแต่มันไม่สำเร็จ ผมอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเราอย่าเพิ่งยอมแพ้ เพราะสิ่งที่เราทำคือสิ่งที่ถูกต้องการรัฐประหารคือสิ่งที่ผิด การละเมิดสิทธิมนุษยชนคือสิ่งที่ผิด การเอาองค์กรที่มาจากการแต่งตั้งอยู่เหนือองค์กรจากการเลือกตั้งคือสิ่งที่ผิดและไม่อาจยอมรับได้ ต่อให้ ทุกคน หันหลังให้พวกเรา ต่อให้คนที่พูดเรื่องแบบนี้เหลือแค่เพียงคนเดียวพวกเราก็ต้องยืนยันว่าสิ่งสามานเหล่านั้นคือสิ่งที่ผิด ตลอดในวันที่มีการรัฐประหารจนถึงปัจจุบัน เราเริ่มจากห้าสิบ จนปีที่แล้วเรามีนับแสน นั่นแสดงให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนที่เรียกร้องประชาธิปไตยเรามาถูกทางแล้ว ใครที่กำลังท้อถอย ใครที่กำลังหมดความหวัง มองย้อนกลับไป เรามาใกล้กว่าที่คิด โลกใบนี้มันเปลี่ยนไปแล้วมันเหลือแค่ว่าอีกนิดเดียวอ่ะพลเอกประยุทธ์อีกนิดเดียวท่านต้องไปอยู่เลี้ยงหลานตลอดไปอย่างแน่นอน พี่น้องประชาชนครับ จงสู้ ต่อไป จงสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อไป วันนี้เราอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ต อะไรก็ตาม ที่ทำเอาไว้ไม่มีทางสูญสลาย หลายเรื่องที่เราเคยทำเอาไว้ในอดีต ทั้งที่ดีและไม่ดีมันก็กลับมา สิ่งไหนที่เราทำเอาไว้แล้วมันดีมันก็คือสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้กันต่อไป ช่วงเวลาหนึ่งที่เราบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้แย่อย่างไร วันนี้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักอย่างเต็มตาแล้วว่ามันแย่แน่ๆมันแย่จริงๆแล้วมันหายนะจริงๆสิ่งไหนที่เราเคยพูดเกี่ยวกับคนที่ถูกอุ้มหาย วันนี้ เราได้กลับมาเรียนรู้ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำในวันนี้ มันจะไม่มีวันสูญสลายไปไหน ล่าสุดนะครับมีคนที่ นามสกุลคนดีท่านหนึ่ง ถูกจับในคดีทุจริต ไปช่อโกง คนดีด้วยกันเป็นพันล้าน มันก็แสดงให้เห็นว่าในหมู่พวกเขาเองเนี่ยก็พร้อมที่จะเสียบพร้อมที่จะทำลายซึ่งกันและกัน เชกเช่นกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นอย่างอุทยานราชภัฏถ้ายังจำกันได้ นั่นก็คือตัวอย่างหนึ่ง ของสิ่งที่เรียกว่าโกงอย่างจงรักหักหัวคิวอย่างภักดี แล้วผมก็เชื่ออย่างยิ่งว่าไอ้โกงอย่างจงรักหักหัวคิวอย่างภักดีเนี่ย จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ความจงรักภักดีมันมีราคาของมัน แต่ผมบอกได้เลยว่าความต้องการของพี่น้องประชาชนที่อยากจะเห็นประเทศนี้เนี่ยเป็นประชาธิปไตยเนี่ย เรา มาด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆก่อนที่จะจากกันนะครับผมเวลาหมดแล้วนะ ผมอยากจะให้กำลังใจ พี่น้องประชาชนนะครับ ผมคิดว่าถ้าเรานับกันตั้งแต่จุดนี้นะฮะ เราอาจจะรู้สึกว่า เราไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เราไม่เห็นแสงดาวเลย ที่จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนระลึกว่า ท่ามกลางความรู้สึกที่ท้อแท้หม่นหมองแบบนี้ ยังมีพี่น้องประชาชนที่คิดแบบพวกเรา เป็นพี่น้องประชาชนที่เดินเข้ามาพร้อมกับความหวัง เป็นแสงสว่างที่คอยจุดส่องสว่างให้กันและกันเพื่อให้พวกเราร่วมเดินเคียงข้างกัน ดังนั้นพี่น้องประชาชนอย่าท้อแท้ ดังนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่าเพิ่งหมดหวัง ผมคิดว่าความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นไม่ช้า ความเปลี่ยนแปลง จะมาสู่พวกเรา แล้วในท้ายที่สุด เราจะไปฉลองชัยชนะร่วมกัน เราจะทำให้ลานแห่งนี้ ลานหน้าหอศิลป์แห่งนี้ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้การต้านรัฐประหารเนี่ย เป็นลาน แห่งชัยชนะของประชาชน พี่น้องประชาชนที่รักครับ ขอโปรดจดจำเอาไว้ว่า ชาติคือประชาชน ไม่มีอะไรมาแทนที่ประชาชนในชาติได้ขอบคุณครับ
และนี่คือความฝันค่ะ ฝันถึงการต่อสู้ของคนหนุ่มสาว ฝันถึงการเมืองใหม่ของทุกคน รังสิมันต์ โรมค่ะ